แอดครับผมมีคำถามที่สับสนกับตัวเองมากครับว่าเราจะเอาสายไหนดีคือทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารเก็บออมได้วันละ หนึ่งพัน นะครับโอ้โหแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำงานนี้ได้อีกกี่ปีผมควรเก็บปันผลก่อนหรือเติบโตดีครับผมไปเติบโตดีกว่ายังไม่มีประสบการณ์มากพอนะครับถ้าเราไปเน้นเติบโตหรือหุ้นเล็กๆเนี่ยอาจจะเกิดการเสียขวัญได้เพราะตลาดกำลังปรับฐานด้วยนะครับถ้าจะไปสายเติบโตขอให้เน้นเป็นหุ้นใหญ่ไปก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสว่าลงยังไงมันก็จะกลับขึ้นมาได้มันมีโอกาสสูงกว่าไม่ใช่ว่าหุ้นกลางหรือหุ้นเล็กขึ้นมาไม่ได้นะแต่แค่ว่าหุ้นใหญ่ Mega Cap เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากกว่าก็เน้นเติบโตไปสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วก็อีกส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ เนี่ยก็ไปปันผลก็ได้นะครับลองแบบแบ่งไว้มีบ้างเออนะครับแล้วดูซิว่าตัวเราชอบแบบไหนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องให้เวลากับตัวเองด้วยลองดูว่าเออเราชอบแบบนี้หรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็มันไม่มีสูตรสำเร็จด้วยเราต้องลงทุนด้วยตัวเองแล้วเราจะรู้เมื่อเวลามันผ่านไปว่าเราเองนั้นชอบแบบไหนค่อยๆเรียนรู้ไปได้เหลือเวลาอีกนานก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้งานตามเป้าตามความสำเร็จแต่มีหุ้นแบบนี้รองรับไว้ดีแล้วนะครับหุ้นกลุ่มพลังงานถ้าเลือกกระจายได้หนึ่งตัวเอาตัวไหนดีครับและกลุ่มอุปโภคบริโภคหนึ่งตัวตัวไหนดีที่สุดต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนดีกว่าเพื่อนๆจำได้ไหมมันมีวันหนึ่งที่ First Solar Sunrun หรือแม้แต่ Enphase ที่ว่ามันพุ่งขึ้นกระจายเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านู้นเนี่ยเขาเซ็นเรื่องของกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่ให้เครดิตแล้วในเรื่องของการจำกัดเวลานู่นนี่นั่นพอไม่มีเครดิตปุ๊บยิ่งเป็นพวกโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้มีความน่าอุดหนุนน่าจัดน่าติดตั้งน้อยลงไปเออเหมือนไม่ค่อยมีใครช่วยสนับสนุนในเศรษฐกิจแบบนี้ก็เลยทำให้ว่าหุ้นก็ร่วงกันกระจายเพราะว่าทรัมป์ไม่สนับสนุนแล้วต่อมาเมื่อวันนั้น ไอ อาร์ เอส เป็นหน่วยงานของรัฐบาลนี่แหละ Under นะครับออกมาบอกว่าด้วยการสำรวจแล้วการวิเคราะห์ดีแล้วเนี่ยอาจจะกังวลมากเกินไปหน่อยมันมีรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้สามารถที่จะเริ่มใช้เครดิตได้อยู่มันไม่ได้หนักขนาดที่นักทุนนั้นกลัวกันก็ทำให้ First Solar Enphase นะครับก็พากันพุ่งขึ้นแต่เมื่อวานทรัมป์ก็บอกว่าโคตรเกลียดพลังงานสะอาดพูดตามตรงแบบภาษาชาวบ้านผมโคตรไม่ชอบเลยไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรที่จำกัดการเติบโตผมไม่ชอบอะนะทรัมป์คือไม่ชอบมาตั้งนานแล้วและนี่ก็เป็นการย้ำคือถ้าเขาชอบเขาไม่เซ็นฉบับนั้นแน่นอนพอทรัมป์ออกมาบอกปุ๊บเนี่ยก็จะมีหน่วยงานจริงๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในรัฐที่เขาเรียกว่าเป็น สามถึงสี่ รัฐที่ใช้พลังงานสะอาดเยอะมากผมคิดว่าน่าจะมีฟลอริดาอยู่ในนั้นนะครับคือตัวเลขเนี่ยมันสวนทางกับที่ทรัมป์ว่าตัวเลขนั้นมันมีการใช้พลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันยังคงจำเป็นมากๆและคิดว่าก็ยังคงขายได้ค้านกันเลยก็เลยว่าผมตัดโซลาร์เซลล์ออกดีกว่าตัดอะไรก็ตามที่เป็นโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันไม่สนับสนุนหรือแม้แต่พลังงานหมุนเวียนเขาก็ถือว่าเป็นพลังงานสะอาดอยู่เหมือนกันอะไรที่เป็น เหมือนแบบว่า หุ้นสักหุ้นหนึ่งมีหลายๆพอร์ตที่มีพลังงานสะอาดด้วยเนี่ยไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ที่เน้นพวกพลังงานสะอาดอย่างนี้เนี่ย Next Era Energy เนี่ยซึ่งไม่ใช่ว่าหุ้นไม่ดีนะฮะแต่ว่ารัฐบาลค่ายนี้ไม่ค่อยสนับสนุนเรานะครับผมคิดว่าเอาที่เขาชอบดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนั่นคือพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองพลังงานพลังงานนิวเคลียร์ก็แยกเป็นสองอย่างถ้าคิดว่ารับความเสี่ยงไม่ได้มากก็เน้นหุ้นใหญ่หุ้นใหญ่ที่แบบว่ารายได้มั่นคงมากๆมีสัญญาระยะยาวกับพวก เอ ไอ Hyperscale พวกอย่าง Meta Platform Microsoft ก็อย่างพวกเอาแบบ ซี อี จี ก็ได้นะหรือ วี เอส ที ก็ได้ถ้าอยากได้นิวเคลียร์จ๋าๆหน่อยก็ ซี อี จี แต่ถ้าอยากได้แบบครบเครื่องมากกว่าสัญญาระยะยาวไปกับพวกประชาชนด้วยโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้ก็ วี เอส ที ก็ได้นะครับอ่ะสองตัวนี้นะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกอันดับหนึ่ง ซี อี จี นะครับ แต่ถ้าเอารับความเสี่ยงสูงมากได้ก็พวก เอ็น เอ็น อี เอส เอ็ม อาร์ โอ เค แอล โอ พวกนี้ก็จะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมเท่าไหร่แต่ว่าก็จะยังไม่ทำรายได้ไปจนกว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยเผาเงินอย่างเดียวแต่ถ้าทำได้มาหุ้นก็ไปนะแยกเป็นสองอย่างนะนี่คือคำถามแรกอุปโภคบริโภคหนึ่งตัวที่เอาอะไรดี พี แอนด์ จี ก็น่านะ พี จี อ่ะ Procter and Gamble ก็ได้นะครับหรือจะมองแบบว่าโดยภาพรวมก็ลงยังไงก็ขึ้นมาได้อะแน่นอนก็อย่าง Costco ก็ได้ ซี โอ เอส ที นะครับอ่าโอเคประมาณนี้โอ้ Novo ครับผมไม่รู้ว่ารอบนี้จะหลอกหรือเปล่านะตอนนี้ Novo นั้นมีข่าวเมื่อสองวันก่อนนะครับกำลังปรับโครงสร้างหนักมากๆพนักงานที่เป็นส่วนเกินหรือที่ไม่จำเป็นเอาออกเลยนะ ซี อี โอ คนใหม่ค่อนข้างเนียบเลยทุกเม็ดเงินต้องสำคัญและมีค่ากำลังปรับโครงสร้างให้กับพวกเราอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะไปเน้น อาร์ แอนด์ ดี ดีกว่าวิจัยการวิจัยและพัฒนานั่นเองแล้วก็รวมไปถึงเพิ่งมีวิจัยออกมาเองว่า จี แอล พี วัน ที่ Novo เขาถนัดสามารถที่จะลดความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งได้สามตัวน่าจะเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วก็มะเร็งรังไข่แล้วก็เกี่ยวกับเนื้อเยื่อหุ้มสมองประมาณนี้นะครับใกล้เคียงถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับอ่านคร่าวๆมามีโอกาสลดลงเป็นระดับตัวเลขสองหลักเลยนะคำว่ามะเร็งเนี่ยใครๆก็ไม่อยากเป็นนะครับแถมถ้าเราลดความอ้วนได้ได้ดีแล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งอีกโอ้ยอดเยี่ยมก็ไม่แน่อนาคตอาจจะพัฒนาระบุเป็นข้อบ่งชี้ลดความเสี่ยงมะเร็งได้อีกซึ่งอะไรที่มันเป็นส่วนสำคัญเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยมันสำคัญนะเพื่อนๆครับอย่างโนโวอย่างลิลลี่เนี่ยเขาสามารถต่อยอดได้นะคือยกระดับยาให้มันเทพไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าไปป้องกันนู่นนี่นั่นได้มากกว่าลดน้ำหนักอย่างเงี้ยมันก็เทพขึ้นเรื่อยๆเหมือนคีทูด้าของเมอร์กอะแต่ก่อนก็แค่วัคซีนยามะเร็งจำกัดเฉพาะทางแต่นี้เขาไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดนะครับคีทูด้าของเมอร์กจึงขายดีที่สุดในโลกนะตอนนี้ส่วนโนโวนะครับวันนี้ก็ไม่เอาดีกว่าก็เสียวๆเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วก็ลงต่อหรือเปล่าแหมภาษียาทำก็ไม่อัปเดตสักทีมันก็จะหมดเดือนอยู่แล้วนะครับจริงๆตั้งแต่เดือนที่แล้วครับแล้วก็พูดมาเดือนนี้แล้วเดือนนี้ก็จะจบเดือนอยู่แล้วยังไม่มีภาษียายังไม่มีเจรจาราคายาแกก็ไปง่วนกับจีนเอ่ยดอกเบี้ยเอ่ยโนโวก็ สี่สิบห้า หรือ สามสิบแปด เนี่ย time frame week ถือว่ามันน่าขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทหรอกครับ ดูแค่เป็นแนวโน้มนะครับว่าเออมันมันเข้าลงทุนได้ละ หลอกไม่หลอกไม่มีใครทราบได้ แต่ถ้ามันปึ๊บปึ๊บเนี่ยคือขึ้นไปแล้วลงอีกรอบใช่ไหมครับ แต่ลงรอบต่อไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก แล้วก็ขึ้นอีกรอบ อันนี้มีโอกาสขึ้นอย่างมั่นคงแล้ว ต้องรอมันทำทรง pattern ก่อนขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นอีกรอบถึง ห้าสิบเจ็ด ก็น่าจะมีโอกาส นี่คือ Novo นะครับ ยังคงถูกอยู่เลยครับ สิบหก เท่าเท่านั้นเอง แถมปันผลระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นหุ้นปันผลที่มีลุ้นศักยภาพสูงนะครับ แล้วก็เมิร์กไปไปมามามาดูอีกที เอาเฮ้ย จะหลุดเอานะเนี่ย แปดสิบเจ็ด แล้วของผมก็มีค่าเฉลี่ยประมาณสัก แปดสิบเก้า แปดสิบแปดอะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นถึงแนวต้านแล้วนะครับเนี่ยชนะแนวต้านที่ แปดสิบสี่ เรียบร้อยนะครับ ที่เราวางกันไว้มันขึ้นมาได้จริงๆ แล้วสังเกตนะว่าลงครั้งนี้เนี่ยไม่ถึง เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ เท่ากับว่ามีโอกาสที่มันจะยกขึ้นไปเรื่อยๆ มีโอกาสว่าลงอีกรอบนึงอ่ะ test ที่ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อีกสักหนึ่งรอบ ลงมานี่ปุ๊บแล้วก็เสี่ยงขึ้นให้ทะลุ เมิร์กถ้าจะรอก็เนี่ยครับ แปดสิบสี่ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ปันผลก็ยังถือว่าสูงนะครับ สามจุดเจ็ดศูนย์ เก็บกันมากับเพื่อนๆ สมัยนั้นก็โอ้โหดูกันจ้าละหวั่นเลยเนี่ยจะหลุดแล้วฮะ หลุดปุ๊บแต่เดี๋ยวถ้ามันหลุดยาวปุ๊บปันผลก็เก็บมาแล้ว yield on cost ราคาก็ลดค่าเฉลี่ยไปเยอะมากๆเลยครับ จากผมค่าเฉลี่ยในพอร์ตช่องเมิร์กนะ จากประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ลดเหลือ แปดสิบเก้า แถมปันผล yield on cost ก็ระดับแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ เศษๆด้วย โอ้โห ดูสิ สบายๆเลย ให้เงินทำงาน แล้วก็ไม่ได้ขายตามอารมณ์ตลาด เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาได้แหละ แต่รอบนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะ แต่ผมคิดว่าระยะยาวรอได้อย่าปันผลรอไปเรื่อยๆ โอเค CRCL รออีกสักหน่อยดีกว่า ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ พอมีโอกาส test ปุ๊บแล้วลงต่อนะครับวีซ่าเออเป็นไงบ้างวีซ่าวีซ่าเอ้าค่อยๆขึ้นมาแล้วนี่อ่าโซนนี้นะฮะโซนนี้ก็ผ่านยากอยู่เนี่ยแถวๆนี้ครับ แถวๆนี้สามสามสาม สามสามห้าโดยประมาณค่อยๆขึ้นมา นี่ก็พยายามจะผ่าน อี เอ็ม เอ อยู่ ถ้าขึ้นไปได้ก็จะขึ้นไปถึงประมาณสัก สามห้าหก สามห้าเจ็ด สำหรับวีซ่าถ้าจะเข้าก็ สามสี่ห้า ไม่เอาตื้นไปเอา สามสามห้า เนี่ย สามสามห้า แล้วก็ สามสองศูนย์ หรือ สามร้อย โดยประมาณนะครับ หรือไม่ก็ไม้เดียวไปเลย รอปรับฐานเสี่ยงดูนะครับ จะสามารถขึ้นไปได้ไหม ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าโอ้แนวต้านนี้ก็ไม่ได้ว่าผ่านง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆครับ ต้านเนี้ยไอ้ต้าน สามห้าเจ็ด สามห้าแปด ไม่ได้ผ่านง่ายๆ แต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้ผ่านมากนะครับ วีซ่าไตรมาสที่แล้วออกมาค่อนข้างดีนะ เรื่อง stable coin ก็ออกมาเคลียร์แล้ว แต่คิดว่านักทุนก็ยังคงกลัวอยู่ แล้วก็ด้วยตลาดแบบนี้ด้วย ด้วยมูลค่าที่นักทุนอาจจะดูเกี่ยวกับซีเรียสเรื่องของมูลค่า ซึ่งของวีซ่าเนี่ยผมคิดว่ามูลค่าดูมันไม่ค่อยได้ มันแวบหนึ่งอะลงมาหนักจริงเดี๋ยวถ้าไม่ได้เข้าเนี่ยปุ๊บหนึ่งมันก็ขึ้นอีกละสำหรับวีซ่านะ เท่าที่เก็บมามันค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ต้องดูว่าจะลงมาอีกหรือเปล่า ตามนี้ครับวีซ่าเก็บยาวได้เปรียบ EOSE เนี่ยคิดว่ามันจะลงนะครับ ตอนนั้นมีบอกนะครับว่าตรงนี้หรือตรงนี้ นี่คือสำเร็จไปครึ่ง mission แล้วลงมาจริง อาจจะขึ้นไปอีกรอบ แล้วก็กลับลงมาที่ ห้าสิบสาม หรือเปล่า รอ ห้า ต้นดีกว่า ช่วง หก ต้นนี้เข้าไประดับที่พอใจแล้ว EOSE นะครับ ASML ล้อๆอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ASML เพราะว่ามองอย่างน้อยก็น่าจะถึงต้านนี้นะ ต้านที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ คิดว่าน่าจะขึ้นมาถึงได้ ถ้าเพื่อนๆจะรอก็เจ็ดสามหนึ่ง หกเก้าสี่ หกเจ็ดห้า แล้วก็ หกห้าสาม นะประมาณนี้ ถือว่ายังลงทุนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมุมมองเดียวกันว่าน่าจะถึงต้านนี้ได้ระดับ ASML นะเจ็ดแปดศูนย์ กับ แปดหนึ่งหก ช่วงนี้ก็อาจจะทรงๆแบบนี้อาจจะขึ้นยากสักหน่อยเพราะว่าลูกพี่ของเขาเนี่ยก็คือ TSM นะครับอืมกลับมามีประเด็นกับสหรัฐอีกแล้วนะฮะเอ๊ะมันยังไงคือทรัมป์มันจะอืมมันจะไม่ชอบเราจริงๆหรือเปล่า <laughs> เขาไม่เอาด้วยหรอกเขาไม่อยากจะงัดด้วยหรอกแต่ทรัมป์ก็ชอบไปงัดนะเหมือนประมาณเนี่ยประมาณเจอโรมพาเวลกับทรัมป์เนี่ยแซะเข้าไปเรื่อยลุงเจอพาวก็ไม่ได้ตอบโต้ก็ประมาณอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นก่อนเป็นรัฐบาลก็กล่าวหาว่าเนี่ยขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนอเมริกันประเทศสหรัฐอเมริกา พอมาเป็นประธานาธิบดีก็ใส่กันไปรอบนึงแล้วนะครับจน ที เอส เอ็ม ซี ก็ประมาณว่าโอเคอ่ะพูดมาสิว่าจะให้ทำยังไงก็เดี๋ยวทำให้แล้วกันเอออยากได้อะไรก็มีเข้าไปคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนั้นก็อ่ะโอเคเดี๋ยวก็จะสนับสนุนแล้วกันก็จะเป็น backup ให้ทำตามที่ขอไว้ก็โอเคประมาณนี้ล่าสุดเออก็จะมีข่าวว่าไปสนับสนุน Intel มากกว่าอยากจะดันอเมริกามากกว่าเพราะว่าอเมริกาไม่มีระดับ big big เลยนะฮะ Intel ก็โอ้โหตามเขาเยอะมากๆนะครับ big big name ก็ ที เอส เอ็ม ซี ก็ของไต้หวัน Samsung ก็ของเกาหลี ของอเมริกา Intel ก็กำลังปรับโครงสร้างอยู่กำลังขาดทุนชิปตัวใหม่มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะตอนนี้กำลังเจอเจอปัญหาอยู่ด้วย เอ๊ะหรือว่าเราจะดันของอเมริกาสักทีนะเพราะทรัมป์ก็อะไรกับ Intel อยู่เหมือนกันนะครับเขาคุยกับ ซี อี โอ คนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะที่ตอนแรกว่ากล่าวหาเรื่องของการทุจริตกล่าวหาว่าการช่วยจีนอะไรเนี่ยก็เรียกเข้าไปคุยคุยกันเคลียร์เคลียร์ใจแล้วแล้วออกมาดีด้วย <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าอืมเอาละฮะมันเบนไปที่ Intel กันไปละเลยล่วงกันไป TSM สะสมพลังและพลังหมดเจอข่าวนี้กันไปก็ อาร์ เอส ไอ หล่นลงมาเลยนะเนี่ยประมาณนี้ครับก็เลยว่ามีผลกับ ASML ด้วยก็ต้องรอลูกพี่ได้รับข่าวดีแหละ ASML ถึงจะมาได้ด้วยนะครับส่วน TSM อันเนี้ยอยากเข้าแต่ว่าสูงเกินไปหน่อยอยากได้ประมาณสักสองร้อยสิบหรือไม่ก็สองร้อยอีกทีก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบ TSM ราคาเป้าหมายผมยังคงเหมือนเดิมนะครับที่ประมาณสองหกห้านะฮะตอนนี้ผมมี Nvidia Amazon Lilly TSM Mali นะครับโอ้เพียบไปหมดเลยหุ้นใหญ่ทั้งนั้นนะครับแอดคิดว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับระยะยาวผมอยากได้อีกหนึ่งตัวมาเสริมแกร่งผมควรเอาใครดีนะครับแนะนำหน่อยอายุยี่สิบสี่นะครับโอ้โหยี่สิบสี่ลุยดีกว่านี่หุ้นใหญ่ถือว่าโอเคนะครับแนวนี้ก็คือไปได้ระยะยาวเลยค่อนข้างครบอยู่นะสาย tech สายยา semi เรื่องของ Cyber Security การเงินแพลตฟอร์มมีแล้วพลังงานมาแล้วนะครับพวก Defensive ไหมครับอย่างพวกมี V ตัวหนึ่งแล้วอาจจะไป ดับเบิลยู เอ็ม เงี้ย Waste Management นะครับ หรือไม่ก็ Costco C O S T ก็ได้นะครับ แต่ในเมื่อเรามีหุ้นแกร่งขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นผม ยี่สิบสี่ เอาสิ่งเสี่ยงสักตัวดีกว่า ไปเลือกจากพอร์ตจันเชก็ได้ เอ ซี เอช อาร์ ที อี เอ็ม ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ พวกนี้สักหนึ่งตัวก็ได้ EOSE พี อาร์ เอ็ม อี แต่ถ้าผมจะแนะนำ เอ ซี เอช อาร์ ดีไหม เรามีโลจิสติกบ้าง เออ ลองดูนะครับ เอ ซี เอช อาร์ ดู แต่คือหุ้นเสี่ยงเลยนะ หุ้นเสี่ยงยังไม่ได้มีความแน่นอนใดๆ ก็ลองดูแล้วกัน แต่ผมอยากให้แบบเสี่ยงได้สักตัวหนึ่งดีกว่า เพราะว่าพวกนี้มันแบเบอร์อยู่แล้วครับ ลงยังไงก็ขึ้น เอาแบบเสี่ยงได้ แล้วตัวนี้ต้องประมาณสัก ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ แล้วก็ค่อยๆติดตามไตรมาสไปเรื่อยๆ ถ้าดีก็ขยับสัดส่วนได้นะครับ โอเค ยอดเยี่ยมนะครับ แบบนี้นอนหลับสบายดีครับดี